สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางหวยฮานอยแอดก็จะวางไว้ทั้งหมดสองสูตรค่ะ สูตรแรกเน้นวิ่งรูดตัวเจาะแยกเป็นสามฮานอยนะคะ สูตรที่สองเน้นจับชุดวินสองตัวค่ะ จะเป็นฮานอยรวม ก่อนอื่นนะคะ ขอย้อนไปดูผลการออกหวยฮานอยทั้งสามฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะ เรามาตรวจหวยฮานอยกันก่อนนะ มาฮานอยแรกค่ะ ฮานอยพิเศษสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ผลการออกสามตัวบนออกศูนย์หกศูนย์ล่างออกเก้าเก้าค่ะ ศูนย์มาทั้งสองตัวเลยนะคะ มาตัววิ่งตัวรองค่ะ มาดูเจาะกันนะคะว่าแอดได้เจาะหกศูนย์ไว้หรือเปล่า อุ้ยโทษทีค่ะ เท่าที่ดูไม่มีนะคะ ข้ามไปมาศูนย์ห้าศูนย์แปด อ่ะถ้าใครได้รูดก็เข้าเช่นกันนะคะ บนเข้าวิ่งรูดเด้อ ล่างเก้าเก้าไม่เข้านะคะผิดถูกแอดขออภัยด้วยนะคะ เอ่อฮานอยพิเศษเมื่อวานเจาะไม่เข้าเด้อ เข้าแค่วิ่งรูดนะคะ มาหกศูนย์วิ่งรูดบนค่ะ เดี๋ยวมาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ ฮานอยปกตินะคะ ผลการออกเมื่อวานบนออกหกสองหกล่างออกห้าสี่ บนไม่เข้านะคะ ล่างมาห้ากับสี่ ตัววิ่งตัวรองและตัวเด่นมาทั้งคู่เลยค่ะ ทีนี้มาดูเจาะกันค่ะเจาะมาสี่ห้าตัวเด่น มาชุดเด่นนะคะ มาสี่ห้านะ ก็เข้าตัวตัวเจาะแต่เข้ากลับนะคะ ท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะ ถือว่าเข้านะคะ ถ้าใครวิ่งสี่รูดสี่วิ่งห้ารูดห้าก็เข้าเช่นกันนะคะอ่าแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ หากใครตามฮานอยปกตินะคะอ่ะเดี๋ยวมารับชม ตรวจผลฮานอยตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี กันต่อค่ะแนวทางหวยฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนะคะ มาตรวจผลกันนะ สามตัวบนออกแปดห้าหกล่างออกสองห้าไม่เข้าเด้อ บนล่างเลยหลุดเจ็ดกับหนึ่งไม่มีติดมานะคะ อย่างนี้แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ วี ไอ พี หลุดนะ บอกเข้าเด้อ หลุด หลุดจ้า วี ไอ พี หลุดนะคะแอดก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้แนวทางเลขเด็ดอะไรบ้างนะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยพิเศษกันก่อนนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะแอดให้เน้นเด่นสองรองแปดค่ะ ฮานอยพิเศษนะ เด่นสองรองแปดนะคะ วิ่งรูด มาดูชุดเด่นชุดรองชุดกันกันค่ะ อ่า ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นมีเก้าชุดนะ เอ้ย ชุดเด่นมีสามชุดนะคะ ชุดรองสาม ชุดกันสาม รวมเป็นเก้าชุดนะคะ ตัวเจาะนะ ชุดเด่นมีสองหนึ่ง สองห้า สองแปด ชุดรองมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ชุดกันมีสองหก สองเจ็ด แปดเก้าค่ะ แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ สี่ชุดเท่านั้นนะคะ ชอบสองแปดค่ะ ชอบแปดหนึ่ง แปดเจ็ด และแปดเก้านะคะ สี่ชุดนี้นะ ถ้าใครชอบตามแอดก็ตามนี้เลยค่ะ จะชอบเน้นวิ่งรูดก็ได้นะคะ หัวใจหลักคือเน้นวิ่งรูด วิ่งสองรูดสอง วิ่งแปดรูดแปด ตัวเจาะมีเก้าชุดนะคะ อ่า ต่อไปรับชมแนวทางหวยฮานอยวี เอ้ย หวยฮานอยปกติกันต่อค่ะ อ่า หวยฮานอยปกตินะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูด เด่นสอง รองเก้าค่ะ อ่า ตัวเด่นนะคะ อ่ะ ชุดเจาะมีเก้าชุดนะคะ ตัวเด่นมีสอง สาม สอง ห้า สอง เก้า ตัวรองมีเก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด ตัวกันมีสอง หนึ่ง สอง หก และเก้า หกค่ะ รวมทั้งหมดเก้าชุดนะคะ อ่ะ แอดจะเน้นตัวที่ชอบนะ สี่ชุดค่ะ สอง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด และสอง หกค่ะ สี่ชุดนี้นะคะ ใครตามแอดก็สี่ชุดนี้ ใครชอบชุดเจาะเก้าชุดก็เลือกได้เลยนะคะ เอ่อ หรือชอบเน้นวิ่งรูด วิ่งสองรูดสอง วิ่งเก้ารูดเก้าค่ะ อันนี้คือแนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางหวยฮานอย วี ไอ พี กันต่อนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย วี ไอ พี กันนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ เน้นวิ่งรูดอะไรบ้าง แอดให้เน้นวิ่งรูด ตัวเด่นสี่ ตัวรองศูนย์นะคะ มาดูชุดเจาะเก้าชุดกันค่ะ ชุดเจาะมีเก้าชุดนะคะ ชุดเด่นมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า ชุดรองมี ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ชุดกันค่ะ มี สี่สาม ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ด ค่ะ อ่า เน้น สี่ชุดเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่ชอบ ชอบ สี่ศูนย์ สี่ห้า ศูนย์แปด และ สี่สาม ค่ะ ตามนี้นะคะ ชอบเจาะก็เก้าชุดนี้นะคะ เลือกชอบก็ได้นะคะ หรือจะตามแอดก็สี่ชุดที่ขีดเส้นใต้นี่นะ หัวใจหลักเน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่งสี่รูดสี่ วิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะ อ่า อันนี้คือแนวทางเน้นวิ่งรูดตัวเจาะครบสามฮานอยแล้วนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางสู่ชุดวินกันบ้างนะคะ เป็นการจับชุดวินสองตัวค่ะ อ่า มาดูแนวทางสู่ชุดวินบ้างนะคะ เป็นการจับชุดวินเลขหกตัวในตารางนี้นะคะ เมื่อจับวินกันจะได้ทั้งหมดสิบห้าชุด แบ่งเป็น ชุดเด่นมีทั้งหมดเก้า ชุดรองมีหกนะคะ จะวินสามตัวก็ท่านผู้ชมจับกันเอาเองนะคะ จับกันได้นะ ลองจับดูค่ะ แต่แอดจะจับแค่วินสองตัวนะคะ เลขในตารางมีเจ็ด มีห้า มีศูนย์ มีหก มีเก้า มีแปดนะคะ เรามาดูตัวเด่นกันค่ะ จับวินกันแล้ว มี เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดแปด ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า และ ห้าแปด ค่ะ ทั้งหมด เก้า ชุดนะคะ ชุดรองมี ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หกเก้า หกแปด และ เก้าแปด มี หก ชุดค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบนะคะ ชอบส่วนตัวเด้อ ใครชอบตามแอดก็ตามได้เลยนะ ชอบ เจ็ดห้า ค่ะ ชอบ เจ็ดแปด ชอบ ห้าหก ชอบ ศูนย์แปด และ หกแปด ค่ะ ห้า ชุดนี้เท่านั้นนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะ ในสู่ชุดวินก็เป็นฮานอยรวมนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ นอกเหนือจากสามฮานอย ท่านผู้ชมก็จะเลือกฮานอยอื่นๆก็ได้นะคะ แต่แอดจะเน้นสามฮานอยนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็แอดได้วางแนวทางครบทั้งสองสูตร ของทั้งสามหวยฮานอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ เลขก็มีเลขตัวเลขทุกตัวก็จะมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเด้อ แล้วก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีละกันค่ะ เอ่อ รอฟังผลนะคะว่าแนวทางทั้งสองสูตรของแอดจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการคอมเมนต์ การกดไลค์กดแชร์ และการเข้ามารับชมและกดติดตามด้วยนะคะ เอ่อ แอดก็ขอรบกวนนิดนึง หากท่านผู้ชมท่านใดเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดนะคะ รบกวนฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมแนวทางคลิป เลขเด็ดใหม่ๆของแอดกันนะคะ ก็ยังไงก็มาลุ้นรอฟังผลกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ